สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวผลเสือกันนะครับ ผลเสือนะครับ เป็นผลไม่โลเกียนะครับ ก็ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะกดค้างหรือกดไม่ค้างก็ได้นะครับโอ้ห้าพันสองร้อย damage นะครับ นี่เรากดค้างแล้วห้าพันสองร้อย damage เราลองไม่กดค้างดูว่าจะเท่าไหร่ ไม่กดค้างสามพันหกร้อยนะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเป็นการเหมือนเตะลมออกไป โอ้สามพัน damage นะครับ เมื่อกี้สามพัน damage โคตรแรงเลยนะครับ รับโอ ดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบสามพัน damage นะครับ คิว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 โอ้โหสามพัน damage นะครับ โคตรแรงเลย ต่อไปเรามาดูกันว่า skill ที่สามเป็นไง skill ที่สามโอ้มันจะตูม โอ้ skill ที่สามเนี่ย skill ที่สามใช้หนึ่งร้อย mastery นะครับ ที่แรงมาก เป็น skill ulti นะครับ เป็น skill ulti ชิวชิวชิวตูมโอ้โห โคตรแรงเลยนะครับสี่พันนะครับ ต่อไปเรามาดู skill ที่ ห้ากันนะครับ skill ที่ห้า ตอนนี้มีหก skill นะครับ skill ที่ห้า โอ้โหโคตรแรง ต่อไปเรามาดูกันว่า การแปลงร่างเป็นไง แปลงร่าง ว้าวโอ้โอ้ค้างค้างค้าง นี่แปลงร่างแล้ว skill ที่หนึ่งการแปลงร่างนะครับ หมุนนิ้ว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  ปูมอ๋อลืมไปมันต่อยธรรมดาได้นี่ เนี่ยครับผลเสือเวลาแปลงร่างแล้วมันจะต่อยธรรมดาได้นะครับบุกบุกบุก พออู้เจ็ดพันเลยนะครับ เจ็ดพัน damage เจ็ดพันโอ้ต่อยธรรมดานี่โคตรแรงเลยนะครับ ต่อไป damage ที่ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเมื่อกี้เรารีวิวแล้วนี่ skill ที่หนึ่ง เงี้ยเงี้ยเงี้ยตู โอ้หกพันเก้าร้อย damage หกพันเก้าร้อย damage โคตรแรงเลยนะครับ โคตรโคตรแรงเลย ต่อไป skill ที่สอง ชิวชิวติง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 วูสี่พัน damage นะครับ สี่พัน damage สี่พัน damage นะครับ ต่อไป skill ที่เอ่อ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามก็จะเป็นเอ่อ skill ที่สามก็จะเป็น skill ulti นะครับ ตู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  โอ้สี่พันหกร้อยแล้วเราก็จะติดไฟ ติดไฟติดไฟ ติดไฟติดไฟติดไฟ แล้วก็มา skill สุดท้ายละ skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill skill F ใช่ไหม ใช่ skill F นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตุ่มโอ้โคตรแรงเลยนะครับ แต่เขาใช้ในระยะในระยะไกลไกลนะครับ ถ้ากด skill V ครั้งเราก็จะกลายเป็นมนุษย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ รีวิวผลเสือคร่าวๆนี่นะครับ ผลเสือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะลงคลิปอะไรอีก คอมเมนต์ต่อเลย บ๊ายบาย